วันนี้จะมาสอนเรื่องของการยกระดับจิต ข้อดีคืออะไร ฟังดีๆนะ ทุกคน ข้อดีคืออะไร เวลาคุณอยู่ในระดับจิต 700 up นะ 700 up นี่คือต่ำๆ100 200 อะไรพวกนี้ไม่เราไม่อยู่แถวนั้นนะ500 นี่คือความรัก ความรักความเมตตาก็เจ๋งเลยนะ500ถ้าเราอยู่ใช้ชีวิตเนี่ยเดินเดินไปทุกครั้งก็แผ่เมตตาให้ทุกคน เขาทุกคนเนี่ยกำลัง อะไรอะทุกคนเนี่ยอย่างที่อริสโตเติลบอกว่า เราควรจะเมตตาทุกคนเพราะทุกคนก็กำลัง ทุกคนในโลกนี้ก็กำลังอะไรอะ fight battle มี ลบมีความทุกข์ระดับหนึ่งอะครับส่วนใหญ่ในโลกนี้มีความทุกข์ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น มีความเมตตาเขา500 up นี่เป็นคนที่มีความรักความเมตตา ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะยิ่งคุณยกระดับจิตสูงขึ้นนะข้อดี2อย่างนะครับ ข้อดี2อย่างคือข้อ1คุณจิตอยู่ระดับไหนคุณดึงดูดความจริงแบบนั้น โอเคจิตอยู่ระดับไหนคุณดึงดูดความจริงหรือ reality แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มันอยู่ในดูข่าวเยอะๆดูข่าวแล้วเห็นคนเจ็บช้ำเจ็บ อะไรดูแบบดูข่าวที่มันคนทะเลาะกันคนดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะอยู่ในระดับจิตที่ต่ำกว่า300แล้วคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะครับแต่ถ้าคุณอยู่ในระดับ calm ระดับ love ระดับความเมตตา คุณจะดึงดูดแต่สิ่งเหล่านั้นเข้ามาหรือสิ่งที่มีเป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้น ข้อดีของการยกระดับจิต ขึ้นไปเรื่อยๆคือเราได้ดึงดูดหรือความจริงที่มันดีความจริงที่มัน สมบูรณ์งดงามเยี่ยมยอดสุขภาพก็ดีครับอีกอย่างหนึ่งที่มันเด็ด ฟังดีๆทุกคน ฟังดีๆเวลาคุณยกระดับจิตถึงประมาณ700คุณจะคิด แล้วก็เสก สิ่งที่คุณแค่ทำอ่ะมันคือการเลือกเท่านั้นเองนะบางทีมันคือการบางทีเนี่ยอย่างผมเป็นแบบนั้นเลยนะจริงๆคือแค่เลือกว่าแค่เลือกตัดสินใจว่าเอาแบบนี้ละเอาทางนี้ละ มัน ความเป็นจริงมันจะปรากฏในแนวนั้นเลยคือผมแบบวางใจไปเลยวางใจไปเลยคือรู้ว่ามันต้องเกิด เวลาคุณยกระดับจิตถึง700 up แบบ 1,000 นี่คือแบบว่า full consciousness นี่ 1,000 นี่คือ level นี้นะครับ full consciousness full consciousness คือเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งคือรู้ว่าฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งระดับนั้นคือระดับพระพุทธเจ้าระดับคนที่พระพุทธเจ้าระดับพระเยซูที่พระกฤษณะนะครับที่มีคนนับถือมา 2-3 พันปีแล้วนะครับนั่นคือระดับ1,000 ระดับ700ก็เป็นผู้ตื่นรู้และเป็นผู้ที่ ก็เยี่ยมมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเรามาเป้าหมาย700 up กันนะครับคืออย่าลืมนะอย่าเข้าใจผิดนะว่าเวลาคุณตั้งจิตแล้วเนี่ยมันคือการคนส่วนใหญ่คิดว่าตั้งจิตมันหรือตั้งเป้าตั้งจิตหรือตั้งเป้าหรืออะไรก็ตามหรืออธิษฐานอะไรก็ตามเนี่ยมันมีอารมณ์แบบนี้นะ เขาจะมีอารมณ์แบบว่า เพ่งสมาธิ ต้องแบบ จดใจจดใจจ่ออยู่ที่นั่นเท่านั้นมันใช้ความเครียดมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับมันเป็นความชิล มันเป็นความเบา มันเป็นความ มันเบาขนาดแล้วผมจะสอนเรื่องนี้ในคอร์สนะครับว่ามันเบาทำยังไงให้มันเบากว่านี้ คือถ้าคุณหนักคุณเครียดมันไม่ใช่ละมันผิดทางแล้วคุณกำลังทำงานประกอบร่วมกับจักรวาลร่วมกับวิถีของธรรมชาติ แปลว่า มันต้องง่ายนะครับถ้ายากคือผิดทาง โอเคตั้งจิต700 up มันคืออะไร ความพิเศษของวิชาตั้งจิต700 up เมื่อคุณฝึกระดับจิตเกินนะครับเพียงแค่เลือกและตั้งจิตเบาๆเลือกนะ choose choice แค่เลือกนะคุณเคยคิดว่าเหมือนกขค คุณแค่เลือกว่าโอเคตกลงฉันเอาชีวิตแบบไหน ฉันเอาชีวิตแบบไหนฉันอยู่ที่ไหนฉันเอาชีวิตแบบเงินเข้าตลอดเวลาหรือไม่ฉันเอาชีวิตแบบ หนักอีกหรือเปล่า ฉันจะเอาชีวิตแบบมั่งคั่งเหลือเฟือใช่ไหมกขคเอาให้คุณเลือกกขคหนึ่งมั่งคั่งเหลือเฟือมีเงินเข้ามาตลอดเวลาสองทำงานหนัก ทำงานหนักแต่เงินไม่พอใช้อ่ะนั่นคือข้อขอขอไข่ คอควาย คอควายคือ ทำงานตลอดชีวิตถึง65แล้วก็มีพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ เที่ยวได้ แต่ว่าก็ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบอันก็คอควาย เอาอันไหน
ก็
กอหรือขอคอ
ทุกคนต้องตอบกอไก่
ต้องเอากอไก่หมด แล้วถ้าคุณเป็นระดับจิต700อัพ ทางมันจะเปิดออกมาเลย ถ้าคุณต้องการอะไรมันจะเป็นเช่นนั้นเลย แล้วถ้าคุณเป็นระดับพันระดับพระพุทธเจ้าระดับพระเยซู คุณเกิดมาเพื่อมวลมนุษย์ คุณไม่ต้องการจิตคุณไม่ต้องการความประสงค์ส่วนตัวแล้วเข้าใจปะคนระดับที่แบบ900 1,000ระดับพระเยซูพระพุทธเจ้าพระกฤษณะ คุณ เกิดมาเพื่อรับใช้มวลมนุษย์เพื่อรับใช้โลกช่วยคนนะครับนั่นคือความประสงค์ของเขากับความประสงค์ของจักรวาลพระเจ้า ความประสงค์เดียวกันนะครับอันแรกคือคุณแค่เลือกและตั้งจิตเบาๆสิ่งที่ต้องการก็ manifest แบบง่ายๆ
ว้าว
manifest แบบง่ายๆเวลาคุณ700 up แล้วทุกคนทำได้นะมันไม่ได้ยากนะผมจะสอนวิธีการที่จะ soft intending intent หรือว่าตั้งจิตแบบง่ายๆตั้งจิตแบบคุณไม่ต้องแล้วคุณไม่ต้องไปกังวลกับมันเลยคุณก็แบบ เหมือนลืมมันไปเลยอ่ะเหมือนลืมมันไปได้เลยคุณไม่ต้องแบบต้องนั่งคิดกับมันทุกวันหรือเปล่าอาจารย์ต้องโฟกัสสมมติว่าไปโฟกัสหลายเรื่องจะเป็นไรเปล่าถึง visualization ต้อง visualize กับมันตลอดเวลาหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิชาเทคนิคง่ายๆในคอร์สนะครับแบบ มันสนุกมากเลยคุณวิชาผมมันจะเบาแล้วคุณใช้ได้ผลนะครับโอเคข้อ2คือตึ๊ดๆนี่มาแล้ว ข้อ2คุณเป็นผู้รู้จริง knowing ผมจะพูดคำนี้นะคำว่ารู้จริง เคยได้ยินคำว่ารู้แจ้งเห็นจริงไหม
เคย
คนที่รู้แจ้งเห็นจริงอ่ะผมจะพูดระดับเลเวลให้ฟัง รู้แจ้งเห็นจริงคือแบบนี้เขาเชื่อว่า knowing แต่มันคุณไม่ต้องไปกลัวคำนี้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่สำหรับ reserve หรือ จองไว้สำหรับคนที่ต้องบวชเป็น10 30 40 ปีไม่จำเป็นนะครับ หรือคนที่ต้องเป็นคน special พิเศษ ไม่ใช่นะ การที่คุณรู้แจ้งเห็นจริงมันเดี๋ยวผมจะอธิบายมันหมายความว่าอะไร แต่มันมี3เลเวลเลเวลเลเวลของคนทั่วไปคือ hope หวัง ฉันหวังว่าฉันอยากได้เนี่ยแต่หวังว่าน่าจะได้และนี่ต่ำสุดเลย <laughs> นี่คือไม่ใช่ต่ำสุดหรอกมันก็พอดีมันก็ยังดีหน่อยดีกว่าแบบ negative อะดีกว่าลบอะแต่ก็ยัง weak on air มากเลย คือคนส่วนใหญ่ hope หวัง เวลาคุณได้ยินคำว่าหวังเนี่ย มันมี เวลาคนพูดว่าฉันหวังว่า คำว่าหวังเนี่ย มันแฝงคำว่า สงสัยอยู่ สงสัยว่าจะไม่ได้ มันแฝงความว่าไม่ชัวร์ ใช่ไหม ใช่ไหมเวลาคุณขึ้นเครื่องบินเนี่ย ถ้ากัปตันบอกว่า วันนี้นะครับ เราหวังว่าจะไปถึงเชียงใหม่ได้ ประกาศมาอย่างนี้ <laughs> คุณลงเครื่องดีกว่า <laughs> หวังว่าเหรอ <laughs> หวังว่า ไม่แน่ใจนะ แต่หวังว่าจะถึง อันนี้มันเลเวลที่ไม่ใช่ผู้ตื่นรู้นะครับ
รีบลงเลย
เออ แต่ว่าอีกเวลหนึ่งนะ ซึ่งก็เก่งถ้าคุณทำได้ เชื่อ ฉันเชื่อว่าจะถึง เวลาส่วนใหญ่เขาจะสอนเรื่องความเชื่อนะแต่ผมไม่สอนเรื่องความเชื่อ คุณรู้ไหมอะไรที่มันเจ๋งกว่าความเชื่อแล้วคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่อง มันคือ I know ฉันรู้ ฉันรู้ว่ามันมา ฉันแค่ตั้งจิต ฉันรู้ว่ามันมา ฉันไม่ต้องกังวล เวลาคนรู้ว่ามันมา มันต้องกังวลไหมเวลาคุณขึ้นเครื่องบินน่ะ คุณขึ้นเครื่องบินเนี่ยแล้วกัปตันบอกว่าหวังนี่คุณก็กังวลแล้ว <laughs> นั่งแล้วมันก็ตุ้มๆต่ำๆแล้วเดี๋ยวเครื่องบินมันตกหลุมอากาศนิดนึงว่าตกเครื่องบินตกว่าเนี่ย กลัวแล้วกลัวเข้าใจเปล่า แต่ว่าถ้ากัปตันบอกว่า เชื่อ ฉันเชื่อว่าไปได้ จริงป่าวะ
ฉันเชื่อ
ฉันเชื่อว่าไปถึงนะ เชื่อว่าเราไปถึง มันก็วีคหน่อยนะมันยังมีองค์ประกอบของความไม่ชัวร์อยู่ เวลาคนบอกว่าเชื่อ แต่มันก็ดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามัน หลาย ๆ ศาสนาก็สอนให้เราเป็นความมีความเชื่อใช่ไหม เชื่อก่อนถึงจะเห็นใช่ไหม แต่ถ้าคุณเป็นคนเลเวล700 up คุณไม่ต้องเชื่อละ เวลาคนรู้อ่ะมันต้องเชื่อไหม มันรู้แบบว่าเหมือนคุณถามว่าสี หญ้านี่มันสีอะไรผมก็ตอบได้ทันทีหญ้ามันสีเขียว คุณรู้วิธีการทำงานของจักรวาลเวลาคุณรู้วิธีการทำงานของจักรวาลคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นคุณไม่ต้องไปเชื่อแล้วคุณไม่ต้องเชื่อว่ามันจะเป็นจริงสิ่งที่คุณต้องการมันจะเป็นจริงคุณรู้ว่ามันเป็นจริงคุณนั่งอยู่บนเครื่องบินกูรู้ว่ากูจะถึงเชียงใหม่สมมติข้างจองเชียงใหม่ใช่ไหมคุณก็ต้องรู้ว่าจะไปถึงเชียงใหม่ คุณไม่ได้ไปสงสัยว่าเอ้ยเราจะไปถึงที่ไหนวะเอ้ยกูเชื่อว่าถึงนะแต่ว่ามันจะถึงเปล่าวะอะไรมันไม่มีทุกอย่างเวลาคุณตั้งถ้าคุณตั้งจิตเป็นนะตั้งจิตแบบ700อัพ คุณจะเป็นผู้ที่รู้คุณจะเป็น being คนนั้นเลย สิ่งที่เราต้องการคือ being หรือการเป็นผู้ตื่นรู้เป็นผู้ know รู้แจ้งเห็นจริง ว่าโลกนี้มันทำงานไงครับเรามาเจอกันวันที่11เดือน11พลังตั้งจิตนะครับพลังตั้งจิต700อัพ วันที่11เดือน11นะทุกคนเรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์แล้วก็วันนี้จะให้สิทธิพิเศษถ้าใครนะลงออนไลน์วันนี้ออนไลน์เท่าไหร่
9,900ค่ะ
ออนไลน์ 9,900 เหรอทำไมถูกจัง
ยัง Early Bird อยู่ค่ะอาจารย์
เฮ้ย โอ้โหพี่ว่านึกเปลี่ยนราคาแล้วโอเควันนี้ครั้งสุดท้ายนะทุกคนวิดีโอนี้คือไลฟ์นี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ 9,900 บาทวิชานี้มันมีค่ามากๆผมขอบอกเลยว่ามันเป็นการตื่นรู้ระดับใหม่เลยผมอยากจะให้ทุกคนได้เรียนแล้วปีใหม่นี้คุณจะเป็นปีที่เยี่ยมยอดที่สุดของคุณเลยมันจะเป็นปีที่คุณ10เท่าอ่ะโอเคป่ะปี10เท่าอ่ะ ชื่อนี้ก็ได้นะอีกชื่ออีกคอร์สหนึ่งปีหน้า <laughs> ปี10เท่าอ่ะ
ได้ค่ะ
ปี10เท่า ชื่อนี้ดีป่ะ ปี11เท่าก็ได้ น่าจะเหลือเหนือกว่า10เท่าอ่ะ
11ดีกว่า
ปี11เท่า มันดูมีอะไรมันดูมีอะไร
พี่11 เท่ามันจะได้แบบเอ๊ะคือ
นะ โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครลงวันนี้นะ 9,900 บาทมันตกกระจายเลยนะ เรียนออนไลน์ 9,900 เนื้อหาสุดยอดเลยแล้วถ้าคุณลง 9,900 บาท ผมจะให้มาเรียนสดเลย มันนั่งสมาธิเปิดตาที่3อันนี้มันนี้ให้ ปกตินั่งสมาธิเปิดตาที่3ของเราเท่าไหร่วะ
เจอตัวเหรอคะ
เจอตัว
19,900ค่ะ
นั่งสมาธิเปิดตาที่3นะ ที่วันที่23นะ20อะไรอะ20
3 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
12,900ค่ะ
12,900อ๋อโอเคงั้นไม่ได้ ให้ซื้อเป็นแพ็คคู่ได้
แพ็คคู่ได้
ให้เป็นแพ็คคู่ได้นะครับวันที่สมาธิเปิดตาที่3นะครับ ใครลงวันนี้ 9,900 จะเข้ามาเจอตัว ได้อีก จ่ายเพิ่มแค่ 6,900 เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ